สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ร็อดเจอร์อัปเดตความพร้อมก่อนจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตสภาพความพร้อมของลูกทีมก่อนจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในเกมฟุตบอลภารกิจในวันอาทิตย์นี้โดยทางบีรอตมีนักเตะหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างทางทิโมธีคาซันเย่พลาดในการลงสนามกับทีมในเกมยุโรปยูริติเลมองจอห์นนี่อีแวนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับทางสปาร์ตักมอสโกจะพร้อมสลับเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแต่จะไม่มีมาร์คอาราเบตันที่ถูกผู้เล่นมอสโกวางใส่หน้าแข้งอย่างรุนแรงนะฮะจนต้องพักประมาณราว สองถึงสาม สัปดาห์ โดยทิโมธีคาซันเย่ที่ไม่มีส่วนร่วมในเกมกับทางสปาร์ตักมอสโกนั้นน่าจะกลับมามีส่วนร่วมในเกมนี้ซึ่งทางอโยเซ่เปเรสก็เช่นเดียวกันเขามีอาการไม่ดีในช่วง สามถึงสี่ วันก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เขากลับมาซ้อมได้แล้วเขาดูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากดังนั้นถือเป็นโบนัสสำหรับเรา ส่วนทางยูริเทเลมองก็มีอาการกระตุกที่หลังนะฮะส่วนล่างแต่ตอนนี้เขาดูโอเคแล้วเขาอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายกับทีมแพทย์แต่เขาจะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนด้านทางจอห์นนี่อีแวนเขาจัดการได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะเขามีอาการบาดเจ็บหลังเกมแน่นอนว่าจะไม่ใช่ที่เท้าแต่เป็นที่หลังส่วนล่างซึ่งเขาเองก็มีอาการเล็กน้อยหลังเกมแต่เขาก็ฟื้นฟูร่างกายได้ดีเราหวังว่าจอห์นนี่จะเร่งความฟิตได้อย่างเต็มที่และก็พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ ส่วนมาร์คอาร์เบรตันเขามีจังหวะปะทะที่อันตรายในเกมที่มอสโกเขาอาจจะต้องพักประมาณราว สองถึงสาม สัปดาห์มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเขาเพราะเขาเป็นผู้เล่นสำคัญสำหรับเราโรเจอร์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าก่อนที่เจอกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนั้นงานนี้ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสอง โดยวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาแพ้ไบรตันไปศูนย์ต่อหนึ่ง สิบแปดกันยายนชนะวูฟแฮมป์ตันศูนย์ต่อสอง ยี่สิบเอ็ดกันยายนชนะโอแฮมไปเจ็ดต่อศูนย์ ยี่สิบห้ากันยายนเสมอลิเวอร์พูลสามต่อสาม วันที่สามตุลาคมชนะเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อสองและวันที่สิบหกตุลาคมแพ้เชลซีไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทางผลงานนัดหลังสุดของทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะงานนี้ก็ชนะไปสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเริ่มจากวันที่ยี่สิบสองกันยายนเยือนชนะมิลวอล์กไปศูนย์ต่อสอง ยี่สิบห้ากันยายน เสมอเบิร์นลีย์ไปสองต่อสอง สามสิบกันยายนแพ้ลีเกียวอร์ซอไปหนึ่งต่อศูนย์วันที่สามตุลาคมเสมอคริสตัลพาเลซไปสองต่อสอง สิบหกตุลาคมชนะแมนยูไปสี่ต่อสองและวันที่ยี่สิบตุลาคมชนะสปาร์ตักมอสโกไปสามต่อสี่ ซึ่งผลงานล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนั้นชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองยิงได้ทั้งหมดสิบสี่ประตูและก็เสียไปหกประตูจากการลงสนามทั้งหมดหกนัดหลังสุดนี้ส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นชนะไปสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งยิงได้สิบสี่ประตูและก็เสียสิบประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนี้เช่นเดียวกัน เมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง โดยสร้างชื่อกันอีกแล้วนะฮะผมสำหรับทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมสัญชาติไทยแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษที่ล่าสุดนั้นบุกโกงความตายด้วยการพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะสปาร์ตักส์มอสโกแบบสุดมันไป สี่ต่อสาม ในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่ายูโรปาลีก โดยเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งดังเกมดังกล่าวนั้นเบรนดอน ร็อดเจอร์นั้นพักเจมี่ วาร์ดี้ไว้ข้างสนามและก็จะส่งแพทสันดาก้ากองหน้าชาวแซมเบียลงสนามเป็นตัวจริงซึ่งหัวหอกตัวใหม่ของทางเลสเตอร์นั้นก็ไม่ทำให้บีร็อกต้องผิดหวังเมื่อจัดการตะบันแฮตทริกได้ในภายในระยะเวลา เก้า นาทีเท่านั้นคือนาทีที่ สิบห้า สี่สิบแปด และ เก้าสิบสี่ ก่อนจะซัดประตูที่ สี่ ใส่มอสโกนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ส่งผลให้ดาก้ากลายเป็นนักเตะคนแรกของเลสเตอร์ซิตี้ที่ยิงแฮตทริกได้ในถ้วยยุโรปในครั้งนี้ และก็เป็นดาวเตะชาวแซมเบียรายแรกที่สร้างผลงานแบบเดียวกันนี้ในระดับสโมสรของทั่วยุโรปโดยไม่นับรวมในรอบคัดเลือกซึ่งของหอกวัยสามปีรายนี้ยังเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกที่ยิงแฮตทริกได้เร็วที่สุดโดยไม่มีใครนะฮะเคยทำได้มาก่อนโดยทีมของทางอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาต้องเสียเวสลีย์โฟฟาน่าไปตั้งแต่ช่วง pre-season จากการบาดเจ็บจนถึงขั้นขาหักรวมไปถึงแบ็คขวาดาวรุ่งอย่างทางเจมส์จัสตินแต่พวกเขาก็เสริมทัพด้วยการคว้าไบรอันเบอร์ทาร์ดและก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดเข้ามาเสริมแผงหลัง ส่วนตรงกลางก็คว้าบูบาการีซูมาเล่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งส่วนแนวรุกนะฮะนอกจากเพชรสันดาก้าแล้วก็ยังมีอาเดโมราลูกแม่นจากทางแอร์เบรซิกมาร่วมทีมอีกหนึ่งคน แม้ว่าช่วงออสตาร์ซีซั่นนี้ทีมดอกสยามจะคว้าถาดการกุศลอย่างทางคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะโดยการชนะแมนซิตี้แถมยังประเดิมฤดูกาลใหม่ด้วยการปราบวูฟแฮมตันแต่หลังจากนั้นก็เหมือนกับเครื่องช็อตลูกทีมของโรเจอร์หลุดฟอร์มเอาดื้อๆเมื่อเก็บชนะได้เพียงแค่สองเกมจากการลงสนามเก้านัดรวมทุกรายการมีเพียงแค่เจมี่ วาร์ดี้หัวหอกพันระห่ำนะฮะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่ยังคงฟอร์มการเล่นอันร้อนฉ่านี้และก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องท่ามกลางฟอร์มอันน่าใจหายของต้นสังกัดในครั้งนี้ และหากใครติดตามรูปแบบของเลสเตอร์ซิตี้จะสังเกตได้เลยว่าพวกเขากลายเป็นสภาพทีมชุดแชมป์ในยุคคลาดิโอ รานิเอลลี่อีกครั้งที่ใช้จังหวะโต้กลับเล่นงานคู่แข่งเปลี่ยนเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีจุดเด่นที่มีการครองบอลและการเพรสชิ่งในแดนบนตามปรัชญาทำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ซึ่งแน่นอนว่าระยะเวลานับตั้งแต่ที่เลสเตอร์คว้าแชมป์มาถึงตอนนี้มันทำให้เห็นการเจริญเติบโตของจิ้งจอกสยามตัวนี้อย่างชัดเจน แม้ว่าพวกเขาจะเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการไม่ได้นะฮะแต่สำหรับแนวทางและก็คาแรคเตอร์ของทีมมันชัดเจนเสียจนบรรดาทีมยักษ์ใหญ่มองข้ามเลสเตอร์ไม่ได้ไปซะแล้วณเวลานี้เพราะนอกจากพวกเขามักจะทำให้บรรดาบิ๊กทีมเสียน้ำตามาแล้ว โดยหลังจากที่ฟอร์มของเลสเตอร์นั้นออกทะเลไปไกลสักพักใหญ่เลยนะฮะ และดูเหมือนว่าทางนรอมเนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่ปลดล็อกให้กับทางเลสเตอร์ หลังจากที่พาทัพปีศาจแดงพกสถิติไร้เทียมทานในเกมเยือน มาทิ้งไว้ในถิ่น King Power Stadium เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยชนะเหนือปีศาจแดงถือเป็นการเรียกความมั่นใจ และโมเมนตัมของทีมได้ดีเยี่ยมเลยนะฮะ เมื่อทุกอย่างลงล็อกอะไรก็เป็นใจไปหมด ต่อยอดจากการปราบผี พวกเขาก็เดินทางไปปราบสปาร์ตักมอสโก ถึงแดนหมีขาว เรียกได้ว่าเลสเตอร์นั้นกำลังกลับมาคึกคัก เวลาลงเล่นกันอีกครั้ง แถมการจูนเครื่องติดในครั้งนี้ พวกเขาเต็มไปด้วยผู้เล่นที่กำลังท็อปฟอร์มพร้อมๆกัน และก็ยังมีสปิริตทีมที่ยอดเยี่ยมในยุคของโรเจอร์กันอีกด้วย โดยเจมี่ วาร์ดี้ยังคงยิงไปตะบันแล้วเจ็ดประตู ครองดาวซัลโวร่วมกับทางโมซาลาห์ของทางลิเวอร์พูล ในขณะที่ทางเคเลซี่ อิเฮนาโซก็ยังมีบทบาทแอสซิสต์กับเพื่อนยิงได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนเปสันดาก้าที่เพิ่งจะจะยิงประตูตอกฝาโลงในนัดที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องและฟอร์มกำลังร้อนแรงเกินห้ามใจ ส่วนแดนกลางของพวกเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เมื่อทางบูบาการีซูโมเร่ปรับตัวได้แล้ว ส่วนวิฟริตเอนติตี้ยูริเจเลมองก็กำลังกลับสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยม ในขณะที่เจมส์ แมดดิสันก็หายเจ็บกลับมาแล้ว และก็โชว์แอสซิสต์ในเกมล่าสุดด้วย รวมไปถึงแข้งอะไรชั้นดีอย่างทางอโยเซ่เปเรชได้ลงมือเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นเรื่องทันที ดังนั้นจึงน่าสนใจจะไม่น้อยนะฮะว่าเมื่อทางจิ้งจอกสยามเครื่องติด พวกเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เห็นอีกหรือไม่ในรายการนี้ ก็อยู่ที่มันสมองแมวมองและนักเตะทุกคนของเลสเตอร์ และสิ่งที่ไม่เอ่ยถึงก็คงจะไม่ได้นั่นคือ การบริหารของคนไทยที่ได้ใจชาวเมืองเลสเตอร์ไปเต็มๆจนถึงขั้นเรียกได้ว่าบ้านนี้เมืองนี้เป็นเมืองไทยสาขาอังกฤษไปแล้ว และหากยังจำกันได้เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาปราบทัพอสูรแดงได้สำเร็จ ฟอร์มการเล่นของเหล่าแข้งจิ้งจอกก็มักจะท็อปฟอร์มพร้อมๆกันอีกครั้ง ยกตัวอย่างเกมที่เลสเตอร์เกือบตกชั้น แต่ดันพลิกกลับมาเอาชนะแมนยูสำเร็จเมื่อปี สองพันสิบสี่ จนอยู่รอดได้ราวกับปาฏิหาริย์ซึ่งโมเมนต์นั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวผ้ายัน ท่านเจ้าคุณอันลือลั่น ต่อยอดไปถึงความน่ามหัศจรรย์ของแชมป์ทางภารกิจเวอร์ชั่น ห้าพัน ถึง หนึ่ง ของจิ้งจอกสยามกันอีกด้วย จิ้งจอกชุดเล็กเปิดบ้านรับมือเชลซีในค่ำคืนวันนี้ คิกออฟกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา โดยจิ้งจอกชุดเล็กเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี มีโปรแกรมเปิดสนาม แอล ซี เอฟ ซี Training Ground ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ของรามเชลซี ในศึกฟุตบอลภารกิจ สอง ดิวิชั่น หนึ่ง ในค่ำคืนนี้ คิกออฟกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ตามเวลาของประเทศไทย โดยทีมของเบนแพตตี้ตั้งเป้ากลับมาคว้าชัยกันอีกครั้ง หลังจากที่พ่ายกับทางจ่าฝูงแมนซิตี้ไปในเกมนัดที่แล้ว โดยผลงานการพบกันล่าสุดของทั้งสองทีมนั้น จบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยเลสเตอร์ได้ประตูจากทางไทริสเชส ส่วนเชลซีได้จากทางจอร์จแม็กเคราน โดยผลงานหลังนี้นะผมเลสเตอร์เนี่ยลงสนามไปแล้วทั้งหมด เจ็ด นัด เก็บไปได้ทั้งหมด แปด คะแนน อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนการแข่งขัน ส่วนเชลซีนั้นก็เก็บได้ แปด คะแนนจากทั้งหมด แปด นัด อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนการแข่งขันณเวลานี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ